สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาลุยนะครับผม ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับผมก็จะเป็นบรรยากาศของกอไผ่นะครับผม มาตัดไม้ไผ่ <laughs> ทำเครื่องมือทำมาหากินนะครับ เพื่อนๆ นี่ก็จะเอาต้นไผ่ที่เอนอยู่ข้างหลังนี่ครับผม นี่ตรงปลายนี่นะครับผม ข้างยอดนู้นผมขึ้นไปตัดแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องตัดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นง่ายๆ สบายๆครับผม ด้านหลังนู่นนะครับผมก็จะเป็นห้วยนะครับผม หรือว่าคลองน้ำสาธารณะแบบธรรมชาตินะครับผม ปลาเยอะนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ปล่อยไป <laughs> เรามาทำหน้าที่ของเราดีกว่านะครับผม นี่ไม้ด้านบนนู่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาตัดกันนะครับ ตอนนี้เราก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ เราก็จะแบกออกไปข้างนอกกัน จากนั้นก็เสร็จสิ้นภารกิจตัดไม้ไผ่ไปทำอุปกรณ์ ใช่ ยาวประมาณ 3 เมตรน่าจะได้ครับผม เรียบร้อยครับเพื่อนๆ กลับบ้านกันทีนี้ เสร็จสิ้นภารกิจ <coughs> เดี๋ยวเราไปต่อเนื่องกันอีกทีหนึ่ง วันนี้ทั้งวันนะครับผม อยู่กับภารกิจของการทำเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินนะครับเพื่อนๆ ย้อนแสงนิดนึง นู่นนะครับผม เส้นทางแบกไม้เข้าบ้านอย่างน้อยก็ประมาณ 2 กิโลนะครับผม